กราบสวัสดี เอฟ ซี ลุงพล เอฟ ซี ลุงภูนะครับ วันนี้ Phukabert Channel ก็กลับมาพบกับเพื่อนๆอีกแล้วนะครับ วันนี้นะครับลุงภูเองนะครับก็จะมาอัปเดตข่าวสารเกี่ยวกับผู้ที่อยู่รอบข้างกายลุงพลและป้าแตนนะครับ สังเกตดูดีนะครับว่าหลายๆคนเนี่ยเริ่มหันที่จะมาทำ YouTube กันมากขึ้นนะครับ เพราะอะไรเหรอครับ เพราะว่าช่วงนี้เนี่ยส่วนใหญ่นะครับ ถ้าใครที่ทำเรื่องราวเกี่ยวกับลุงพลและป้าแตนนะครับ ก็จะได้รับความสนใจมากๆเลยนะครับ จากประสบการณ์ที่ลุงภูเคยทำมานะครับ จะสังเกตเห็นว่าถ้าเราไม่ได้เป็นคนมีชื่อเสียงเนี่ยแล้วมาทำเรื่องราวเกี่ยวกับตัวเองนะครับ ความน่าสนใจต่างๆเนี่ยมันก็จะไม่ค่อยมีนะครับ ฉะนั้นเนี่ยคนที่อยู่ใกล้ชิดลุงพลนะครับ ส่วนใหญ่เขาจะเห็นยูทูบเบอร์เนี่ยหน้าใหม่เข้ามาเยอะแยะเลยนะครับ แล้วก็สังเกตดูดีๆนะครับว่าพอยอดวิวเยอะๆในแต่ละคลิปของยูทูบเบอร์ที่ทำไปนะครับเขาก็มีรายได้เกิดขึ้น แล้วบอกได้เลยนะครับว่ายอดวิวเยอะๆเนี่ยมันก็จะทำให้มีรายได้ค่อนข้างเยอะกลับคืนมาด้วยนะครับ ฉะนั้นเนี่ยก็ไม่แปลกเลยนะครับที่คนใกล้ชิดของลุงพลและป้าแตนเนี่ยเริ่มที่จะเข้ามาทำ YouTube กันมากขึ้นด้วยนะครับ แล้วล่าสุดนะครับหนึ่งคนที่มีชื่อเสียงอยู่แล้วนะ แต่ว่าเขาเองนะครับก็ยังไม่ได้ทำ YouTube นะครับ มีแต่เพจ Facebook เนาะ แล้วก็มีเพจ Facebook ปลอมเนี่ยเยอะมากเลยนะครับ ฉะนั้นเนี่ยวันนี้นะครับถ้าเกิดทางบุคคลท่านนี้นะครับไม่รีบทำ YouTube นะครับ ผมว่าเดี๋ยวจะต้องมีช่องปลอมเนี่ยเกิดขึ้นมาแน่นอนเลยนะครับ บุคคลที่ลุงภูกำลังกล่าวถึงนะครับ เขาเป็นบุคคลที่อยู่เบื้องหลังความสำเร็จของลุงพลและป้าแตนนะครับ ฉะนั้นเนี่ยบุคคลท่านนี้นะครับก็กำลังจะก้าวเข้ามา ทำ YouTube ของตัวเองแล้วเช่นกันนะครับ นั่นก็คือพี่อุ๊บวิริยะนั่นเองนะครับ ซึ่งพี่อุ๊บนะครับก็จะมาทำเรื่องราวเกี่ยวกับการไปช่วยเหลือน้องหมาน้องแมวทั่วประเทศนะครับ กิจกรรมทางสังคม กิจกรรมต่างๆ เกี่ยวกับวงการบันเทิงนะครับ รวมถึงการติดตามชีวิตของลุงพลและป้าแตนด้วยนะครับ ในช่วงที่พี่อุ๊บเนี่ยได้ไปเยี่ยมลุงพลและป้าแตนที่บ้านกกอกนะครับ หรือแม้แต่จะพาไปโชว์ตัวต่างๆ งานคอนเสิร์ตนะครับ พี่อุ๊บก็จะลงคลิปต่างๆเนี่ยเพื่อให้กับแฟนคลับได้ชมกันนะครับ อย่างที่บอกนะครับว่าถ้าพี่อุ๊บไม่ทำตั้งแต่วันนี้นะครับ เดี๋ยวจะมีช่องปลอมที่ปลอมเป็นของพี่อุ๊บเนี่ยขึ้นมาแน่นอนนะครับ ฉะนั้นเนี่ยพี่อุ๊บรีบทำตอนนี้เนี่ยแหละดีแล้วนะครับ ซึ่งลุงภูนะครับมีคลิปสั้นๆของพี่อุ๊บวิริยะมาฝากเพื่อนๆด้วยนะครับ ยังไงลองไปชมกันดูนะครับ
ครับ สวัสดีครับนะฮะ เอฟ ซี พี่อุ๊บ ทั้งในประเทศไทยและต่างประเทศนะครับ เร็วๆนี้ฮะเตรียมพบกับความยิ่งใหญ่อลังปังปุริเย่นะฮะสำหรับพี่อุ๊บเองกับครั้งแรกบนช่อง YouTube นะครับ อุ๊บวิริยะ Channel นะครับ Coming soon นะฮะจะนำเสนอข่าวของพี่อุ๊บเองลุงพลป้าแตนครูชาไทยนะฮะชาวกกอกและข่าวทั้งหมดทั้งมวลนี้จะเกิดจากการทำงานของพี่อุ๊บเช่นไปเยี่ยมน้องหมาจรจัดน้องแมวจรจัดและการช่วยเหลือสังคมคนและสัตว์ เร็วๆนี้อย่าลืมติดตามชมนะครับอุ๊บวิริยะ Channel นะครับ ฝากด้วยนะครับ
เพื่อนๆได้ดูคลิปแล้วนะครับ มีความคิดเห็นอย่างไรก็สามารถที่จะคอมเมนต์กันมาใต้คลิปได้เลยนะครับ แล้วก็ลุงภูเองนะครับ ก็ต้องขอฝากช่องให้กับพี่อุ๊บวิริยะองค์อาจหาญด้วยนะครับ อาจจะเป็นอุ๊บวิริยะ Channel นะครับ ยังไงเนี่ยถ้าเกิดว่าพี่อุ๊บได้ทำช่อง YouTube แล้วนะครับ ก็ฝากเพื่อนๆเข้าไปกดติดตามกันด้วยนะครับ แล้วลุงภูก็ขออวยพรให้พี่อุ๊บนะครับ ได้ทำคลิปดีๆออกมาให้กับเพื่อนๆได้รับชมกันนะครับ และรวมถึงเหล่าแฟนคลับต่างๆนะครับ ได้รับชมคลิปดีๆจากพี่อุ๊บนะครับ และขอให้มีคนติดตามพี่อุ๊บเยอะๆแล้วกันนะครับ สำหรับวันนี้นะครับ ใครที่ชื่นชอบการทำอาหารและเบเกอรี่นะครับ ก็อย่าลืมไปติดตามนะครับที่ช่อง Food Day Channel ตอนนี้นะครับมีคลิปการทำอาหารเนี่ยมากกว่า ห้าสิบ คลิปแล้วนะครับ เรื่องของการทำอาหารและเบเกอรี่จะไม่ใช่เรื่องยากอีกต่อไปนะครับ ยังไงก็อย่าลืมไปติดตามนะครับ Food Day Channel เนาะ ก่อนจบคลิปนะครับ ยังไงก็ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะครับ ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดการติดตามในคลิปต่อไปของลุงภูด้วยนะครับสำหรับวันนี้ Phukabert Channel ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ